สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านครับผมมื้อนี้บุญ Channel ก็มา เที่ยวบ้านครับผมก็ มารับชมบ้านสวนน้องชายครับผมธรรมชาติสวยงามมากครับผมเพิ่นปลูกบ้านอยู่ในสวนเลยครับผมนี่แนวยางพาราครับผมต้นใหญ่ครับ นี่ครับผมจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม น้องนี่คือพ่อเพิ่นเป็นน้องชายพ่อผมนะครับผม ก็เลยหน้าสวนติดกันก็เลยแวะหาน้องหานุ่งครับผม นี่ครับโอ้น้ำหลายอุดมสมบูรณ์หลายครับผมแถวบ้านนี่ครับหนองบัวลำภูครับ มีพลังงานโซลาร์เซลล์ครับผมครบวงจรครับอยู่นี่ นี่ครับผมบรรยากาศร่มรื่น ครับ มายามพี่ยาน้องครับผม เพิ่นสิหาอันของ ให้ <laughs> นี่ครับน้องชาย แต่ก่อนเพิ่นเป็นช่างอยู่ศูนย์ฟอร์ดหนองบัวลำภูหนองบัวลำภูพร้อมครับผม เคยเฮ็ดงานอยู่บริษัท Honda พร้อมครับผม Honda Automobile จังหวัดอยุธยาครับผมประกอบรถยนต์ เพิ่นก็ ตอนสุดท้ายโควิดเพิ่นก็ไปขายกับข้าวอยู่พัทยาโอ้ได้มื้อละหลักหมื่นครับผมขายกับข้าวให้ฝรั่ง ช่วงโควิดก็เลยมาอยู่บ้านครับผม3 ปีนี่แหละครับ มาปลูกผัก ทำเกษตรอยู่บ้านครับผมเพิ่นก็อยู่ได้สบายครับผม กรีดยางเฮ็ดหลายอย่างครับผม พลังงานโซลาร์เซลล์ครับนำนี่ครับไฟฟ้าก็มีนะครับผมต่อมาครับผมต่อมาถึงนี่เลยครับถึงสวนเลยครับผมไฟฟ้าก็มีพลังงานโซลาร์เซลล์ก็มีครับผม ที่เพิ่นติด ที่พ่อของบุญ Channel ครับผม ก็เลยแวะลูกพี่ลูกน้องกันครับผม ก็เลยแวะหาน้องหานุ่งครับ นี่ครับ สวนยางแต่ก่อนสวนยางทุ่งนี้เต็มแล้วครับเพิ่นตัดออกเพิ่นปลูกกัน อ้อยปลูกฝรั่งแน่ครับผมแล้วมีแต่เพิ่นมีสวนยางสองฝั่งเด้อครับเด้ออุดมสมบูรณ์ฝั่งพุ่นทั้งติดสวนยางพ่อผมอีก เพิ่นมีสองฝั่งเนาะที่เพิ่นหลาย แนวนี้เพิ่นก็ปลูกบ้านสวนเพิ่นเลยตัดออกจักหน่อยเพราะว่ามันสิได้โล่งๆนะครับผมนี่ปลูกอ้อยพร้อมตรงนี้ บรรยากาศยามแลงครับผมพี่น้อง หนองบัวลำภู อำเภอนากลาง ครับมาเที่ยวเล่นโอ้อยู่บ้านหน้าเห็ดก็หลายเด้อครับเด้อในหน้าเห็ด คนสิมาไต่เห็ดหาเห็ดหลายแถวป่าอุดมสมบูรณ์ครับผม แง่ก็หลายครับโอ้แง่แล่นว่ามัน นั่นครับตึมๆในป่าโนนสากครับผมแง่หลายอึ่งก็หลายครับผมทุกอย่างครับ ไข่มดแดงแง่หลาย ก็บุญ Channel ขอบคุณที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ครับผมสวัสดีครับผม